สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางไปหาพ่อเมืองลาว นะครับก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งท่านผู้ชม นะครับ อ่า ด้านหน้าเป็นวิวภูเขาท่านผู้ชมนะภูนะพี่น้องเนาะก็เลยถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งไปนำพี่น้องบรรยากาศการเดินทาง นะครับงวดที่ผ่านมาพ่อเมืองลาวนะครับ อ่าเพิ่นให้ตั้งแต่ต่องวดพี่น้องห้าแปดห้า นะครับมาหาพ่อโค้งสุดท้าย นะครับพ่อกระย่ำห้าแปดแปดห้าวงกลมให้เลย นะครับมาห้าแปดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอามื้อนี้จะพาเดินทางไปหาพ่อพี่น้อง นะครับมื้อนี้พ่อเพิ่นบอกบ่าวเฒ่าว่าหมอนัด นะครับแต่ว่าโทรหาพ่อเพิ่นแล้วพ่อเพิ่นกลับมาแล้วนะครับตอนนี้ช่วงนี้ก็ ช่วงบ่ายแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่า ใกล้จะฮอดแล้วละพี่น้องนะครับถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง นะครับจะพาไปเยี่ยมพ่อเพิ่นนำพี่น้อง นะครับก็จะมาเยี่ยมมาถามอาการพ่อเพิ่นนำนะครับพ่อเพิ่นบ่สบาย นะครับ อ่าเอาก็จะหายดีก็จะส่วงก็จะเศร้าระบาดนี่พี่น้อง นะครับแปดห้าห้าแปดนะครับเข่าเต็มเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอาจังไปชมไปฟังนำกัน มาฮอดบ้านพ่อแล้วท่านผู้ชมนะครับพ่อเมืองลาวพี่น้อง อุ้ยแดดมื้อนี้ไหม นะครับช่วงบ่ายมามาแดดคักแดดแน่เถอะพี่น้อง นะครับพุ่นละพ่อเพิ่นกะ นั่งอยู่เทิบข้างบ้านแล้วพี่น้องนะครับ นั่งอยู่เทิบข้างบ้าน นะครับมื้อนี้บ่าวเฒ่ากะ ได้ แบนพี่น้องได้แบนมาฝากพ่อเพิ่น เอ่อเสริมกำลัง ให้สวงให้เศร้าให้หาย นี่ท่านผู้ชม
จอดรถเพิ่นแอบมาครับพี่
พ่อเพิ่นเอ ซื้อรถใหม่พ่อได้ไปหาหมอพี่น้องเห็นบ่ หกห้าแปดหก ปาด เนาะพ่อเนาะตั้งแต่หกห้าห้าหกแล้วก็ห้าแปดอีก คือให้โชคดีแท้พ่อแต่ว่าพ่อเพิ่งเพิ่งเอารถเอา กลับมาแต่หาหมอแล้วพ่อ
มาวังเทียง
อาท่านผู้ชมมื้อนี้บ่าวเฒ่าได้ ได้แบนอึ๊บอ่ะพ่อ ได้แบนมาฝากพ่อบำรุงร่างกายด้วยพ่อเด้อ
ขอบคุณหลายๆ
บ่ต้องไหวลูกดอกพ่อ เออบ่าวเฒ่าก็มีน้ำใจพี่น้อง
เอ
นะ
อให้โชคให้หมานงวดต่อไป
เอาให้พ่อให้พ่อนำพี่น้องพ่อได้อ่า นี่แหละนะพ่อเนาะ
เป็น
เออน้ำใจจากลูกจากหลาน นี่ได้แบน
วันที่ยี่สิบสองบัดฟังผลในบัดนี้
ไม่พ่อบำรุง เอา ไปยังไหนไปหาหมอมื้อนี้หมอว่าจังไหนไปหาหมอมื้อนี้
เขาห้องอุโมงค์
อะไรก็ครับ
เขาอุโมงค์
มื้อนี้เขาอุโมงค์
แม่น
ได้เข้าไปโอ้ตรวจเอา
ตัวจังคักเลย
ตรวจยังคักยังสิละพ่อมันเป็นเนี่ยอืม
วันวันนี้เขาสิส่งครับ ในแพทย์นั่นสิเข้าไปโรงบาลใหญ่สกล
เออ
โอ
แล้ววันที่ยี่สิบตีกลับมายี่สิบสองให้พ่อไปฟัง
้
เอาพ่อเปิดพัดลมให้
ผลจั่งสิจักยา
โอ
พ่อพ่อเอ้อพ่อฮ้อนเอาเปิดพัดลมให้พ่อเออหันไปทางพ่อพุ่นละพ่อผมเปิดให้พ่อเด้
เออ
ตรวจละเอียดเลยแม่นบ่พ่อ
ตรวจละเอียด
เออหันไปทางพ่อพ่อเออ
ค่ะ
เออ
ไปนั่งท่าแต่สามโมงเช้าจนสิบโมงครึ่งยังบ่ได้
เออตรวจตรวจละเอียด
เข้าห้อง
ค่ะ
ธรรมดาละพ่อเออนะครับ
ละเอียด
บาทนี้ยี่สิบสองไปฟังผล
แม่น
เอามือนี้นึกว่าไปฟังผลบ่แม่นบ่
เขานัดไป
เขาอุโมงค์
ไปเข้าอุโมงค์นี่ล่ะ
ไปตรวจเอา
แม่น
นี่แหละพ่อตรวจละเอียดรวดเป็นหยังก็จะได้รักทรงรักษาจะได้ช่วงในเศร้าละ
เออ เลยลูกชายโทรมาแต่สกลมันก็ไปคือกัน ไปเข้ามันเป็นมะเร็ง
อ่ะ อ่าเอาท่านผู้ชมนะครับงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ นะพ่อเมืองลาวพี่น้องมาหาพ่อเพิ่นตั้งแต่ตอนงวดงวดที่ผ่านมาพ่อเพิ่นไก่ห้าแปดห้า แล้วก็พ่อเพิ่น ถอยรถออกรถมาใหม่นะครับรถพ่อได้มาวันที่สาม อ่าสามกันยานี่เนาะพ่อเนาะแต่ว่าพ่อไปจองตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดพุ่นละ
จำไป
เออ บ่าวเฒ่าก็ลงให้ เอฟ ซี นำหกห้าแปดหกนี่ห้าแปด พ่อเพิ่นก็เน้นห้าแปดห้าที่ให้ตองวด นะครับโอ้ห้าแปดแปดห้า
มื้อเช้านี่หลั่งมาถามว่าซั้นเดะบาดนี้ บอกไปบ่พากันซื้อ
ห้าแปดแปดพ่อโอ้คักนะพ่อเนาะเออ คักคักพี่น้องนี่ อืม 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 เอาเป็นยังไงพ่อ ฝันดีบ่หรือจังได
เมื่อคืนมีแต่อยากนอนบ่ฝันเดะฝันว่าเขาหยังมาให้บ่จื่อเลย
บ่ บ่จือเลยอืมอ
แม่น แต่ว่าเขามาถามแต่เช้าพู้น
ืม
เจ้าเคยฝันต่องวดได้ไปบ่
อืม เออ จังว่าแล้วจังว่าพ่อเคยจังว่าเคยจังว่ามื้อนี้ฟ้าวมาหา
เออ คันแม่นก็ยามมื้อแลง
เออ อืม
คืนที่
อืม
มื้อแลงนี่ล่ะคันแม่น
อืม เออต่างมาเยี่ยมมายามพ่อนำเอาบ่จังไดเลยบ่พ่อบ่มักบ่จังไดเลยบ่
บ่
อืม
ซื่อๆอยู่
อืม
ไหว้พระแล้วก็ออกมาเบิ่งข่าวแล้วก็หลับนอนเลย
อืม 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 อืมจังว่ามื้อนี้ก็เลยมาเยี่ยม พ่อพี่น้อง นะครับอืม กลับมาจากโรงพยาบาลแล้ว
แม่น
เออ เออ
ลงไปเอาปลาไหลอยู่ในสาง
อืม โอ้หาหามางวดนี้
เออ ห่ามันตามหลัง
ไอ้ที่ฝันไอ้ที่ฝันไอ้
แต่พ่อ
วังวังโค้งสุดท้ายนี่ที่พ่อ
แม่น
ฝันที่ว่าเฒ่าพ่อมาน่ะ
แม่น
อืม พ่อเพิ่นเลยว่าเอาท่านในฝันดอกพี่น้อง แต่ว่าจะเป็นฝันไอ้ที่มาหาพ่อโค้งสุดท้ายน่ะ
แม่น
ฝันว่าเฒ่าพ่อมาหา
แม่น
อืม
มื้อเลขสิออกก็ฝันว่าไอ้เฒ่าพ่อกับแม่น้านั่น พ่อบ่เคยขับรถจักเทื่อ ยายว่าเอ้า
อืม
เฒ่าเจ้าคือขับรถเป็น ขับไปขับมาอยู่
อืม
รถคันนี้
รถคันนี้บ่ค่ะ
แม่น
โอ
อืม
้
พ่อขับกลับไปกลับมาอยู่ เฒ่าพ่อเลยว่าหำอย่าฟ้าวไปให้กูเอาฟืนขึ้นเมือนำแหน่แล้วเลยหุบฟืนขึ้นใส่แล้วก็ขึ้นกับแม่น้า
อืม อืม
อืม ค่ะ
อืม
เท่านั้นล่ะ
อืม
ยายสนตักคุยตักง่ายอยู่
อืม
เอ้า เลาขับรถเลาเป็นเลาเพิ่นคือขับได้ ขี่ไปแล้วก็ขี่มาขี่ไปขี่มาอยู่
อืม
จ้ะ
อืม ก็คือก็คือถามมักกะทำ มักไอ้ ฝันว่าได้ขับรถพร้อมที่พ่อ
แม่น
พ่อเนี่ยบอกฝันว่าได้ขับรถพ่อเนี่ย
ยาย
ยาย
แม่น
ผู้ใดฝันก็
ยายยายอยู่เรือนนี่แหล้ว
ยายฝันบ่ยายถามเนี่ยเออบ่ได้คุยมาว่าเอ เอฟ ซี บ่ได้เห็นหน้าไปน้ำกัน
ไปบ่คิวบ่หยังดอก
ไปน้ำกันกับพ่อบ่มื้อเนี่ย
ไปจ้ะ
อ่ะสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีคุณแม่ เออ ไปน้ำกันนี่ละจะสวงจะเศร้าละละเขาแล้ววาดนี่
เศร้าเลยล่ะ
เออ
เออเศร้าละละบันเพราะว่าถ้าให้เขาสิปูเพิ่นจะให้หายเลยดิ
เออ แม่น
เออปูเพิ่นจะให้หายเลยดิพ่อ
เพราะว่าเพราะว่าฝันเห็นเพิ่นส่งเที่ยวแล้วเด้
อืม อืม
ว่าให้ช่วงให้เซาซาบ่มีผู้กวดตาดให้ข้อยเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม เออ
เฮ้ยเนาะ
อืม อันนี้บำรุงนะพ่อเด้อกินกินยามมื้อเช้ามันจังสดชื่น
ครับ ครับ
เออกินยามมื้อเช้ามื้อละอันนั้นไปยามมื้อเช้าคันอากาศดีๆแน่ก็ย่างนี่ล่ะพ่อในในในเออย่างออกกำลังกาย
เออก็ย่าง มื้ออื่นก็ย้านลงไปวัดพู้นล่ะ
ไปวัดบ่
ไปเบิ่งกล้วยเครืออยู่ห้องน้ำน่ะนะเขาตัดไว้ตัดลงไว้
เออ อืม อืม
มึงไปหลายมื้อแล้ว
ให้ให้ซุมแม่ออกไปตักเอา
แม่ฝันว่าผู้ใดก็ได้ขี่รถน่ะ
ฝันว่านี่ล่ะนี่
ฝันว่าพ่อเพิ่นขี่รถติ
ขับไปกลับมาเขาบ่ได้หัดว่าคือขับได้
โอ้
ฝันว่าออกมานี่โอ้ย
อืม ฝันฝันว่าไงก็แม่
ฝันว่าขี่รถไปให้นี่ให้สวนนี่
พ่อพ่อผู้ขับบ่
พอผู้ขับ
เออ
เอ้าบ่มันจะมางวด
ขับกลับ
วัด
บ่มันจะมางวดนี่บ่บาทนี่
จังว่า
เอ้าแต่ว่ามันก็มาอีกดิทะเบียนรถพ่อหกห้า แปดหกก็ออกห้าแปดเนาะแม่เนาะ
แม่นออกห้าแปด
เออจะว่าบ่าวเฒ่าลงให้ เอฟ ซี นี่ท่านผู้ชมนี่ นะครับ ห้าแปดนี่หกห้าห้าแปดนี่ แต่ว่าแม่เพิ่นฝัน มือวันที่สิบหกได้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าพ่อเพิ่นว่า ท่านได้ฝันแต่ว่าพ่อว่าฝันโค้งสุดท้ายฝันว่าเอ
ถ้าพ่อเอากบมาให้
ถ้าพ่อมาหา
กบใส่กระถางมาให้
เอากบใส่ถังมาให้
จะเฝ้าเอาสักงวดนะ
แม่น
แต่ว่าพ่อเพิ่นมักตัวนี้ผมบอกว่า
อันนี้มัก
แม่น
มักเก้าศูนย์
มักเก้าศูนย์
พ่อเพิ่นมักเก้าศูนย์อืม เอาก็จะลงทะเบียนทะเบียนรถพ่อไว้ให้ได้อพี่น้องเด้อ
เออ
นะครับแต่ว่าพ่อเพิ่นมาท่านนี่ดอกแต่ว่าถามักนี่มากมื้อนี้พ่อเพิ่นเลยว่า ให้ เอฟ ซี เพิ่นอยาก มื้อแลงอยากไอ้ข้ามโค้ง เออเนาะพี่น้อง <laughs> เออแต่ว่าพ่อเพิ่นยังท่านต่อท่านได้ฝันต่องวดดอกพ่อเพิ่นละเอา เออถ้ามักก็จะเป็นมักไอ้ ที่เพิ่นพ่อฝันโค้งสุดท้าย
แม่น
เออฝันว่า พ่อ
พ่อกับแม่น้า
เออเพิ่นเอากบมาให้
เออเอากบมาใส่ ถังหิ้วมาให้
เออ
กบก็ฮู้ฮู้เหลืองหุยอยู่ <laughs> มึงลงไปเอาปลาไหลเด้อใส่ในสร้าง
อืม เออ เออ อืม
พ่อลงไปเอาวิ่งตักเอาใส่ปลาไหลนี่ซั่นดอก
เออ เออ
ผัดบ่เห็นปีนขึ้นมาบักสินได้ย่างมานี่สินเห็นพ่อใหญ่บ่
เออ เออ
พูดแล้วไปยืนเบิ่งลำซิ่งอยู่ข้าง <laughs> ต้นไม้พุ่นเอา ให้กูลงสร้างบ่ฮับซั่นดอก
เออ เออ
พ่อแล้วที่พ่อเอากบมาให้นั่นเพิ่นเอามาให้จักโตพ่อ
มวยก็เครื่องไอ้ทางดำมันนั่นเดี๋ยว
โอ
เอากบ้ไม่ให้หลาย
หลายโต
เออหลายโต
เออ
ค่ะ
อืม
มึนตามมาเมาอยู่บ่เต้นบ่หยังเหลืองมันมีอยู่แหม
อืม อืม
ค่ะ
พ่อก็ตั้งไว้ปากบ่อพ่อก็ลงไปตักเอาปลาไหลบาดนี้
อืม เออ
สร้างมันเป็นศูนย์เลยเนาะ
สร้างกลมๆก็เป็นศูนย์
สร้างเป็นศูนย์ เออ
คุถัง
ถัง
คุถังพี่น้องคุถังก็เป็นกลมๆนะพ่อเนาะ
แม่น
กบกับเก้า
กบก็เก้าพ่อก็
พ่ออะไรมาเก้าศูนย์
แม่นพ่อก็ตีพ่อก็เป็นเก้าอีกนะลงไป
เออ พ่ออายุจักปีพ่อ
หกสิบเก้าหก
พ่อ พ่ออายุหกสิบเก้า อืมจะบอกหกเก้าศูนย์มาละพ่อ
ก็จังว่านี่ละมัก
<laughs> เอาพี่น้องนะครับมาละกะ พ่อเพิ่นท่านได้ฝันตรงว่าดอกแต่ว่าพ่อเพิ่นว่า ถามักก็จะมักคือว่าฝันที่มาหาพ่อโค้งสุดท้ายหามางวดนี้
แม่น เออหามางอน
เดี๋ยวจังรอพ่อฝันคักๆอีกก่อนนะพี่น้องเด้อ ถ้าลงให้ก็หกเก้าศูนย์มาพ่อ
แม่น
เออพ่อพ่อหกสิบเก้า
เออหกเก้าศูนย์เลย
เออหกเก้าศูนย์เลย
เออ
พ่อมักเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
แต่ว่าแม่น่ะเพิ่นฝัน เอ่อฝันว่าพ่อนี่ได้ขับรถคันนี้ ทะเบียนรถพ่อกับหกห้าแปดหกเอาจะเขียนไว้ให้นำหามันออกในนี่อีก
เพิ่นว่าเอาเท้าเจ้าขับรถแล้วเป็นเจ้าบ่คือขับกลับไปกลับมาอยู่ซั่น
เออเอานะพี่น้องนะแต่ว่าพ่อเพิ่นได้ฝันตรงวดแต่ว่าพ่อเพิ่นว่าถามัก เออถามักก็เป็นฝันที่พ่อฝันโค้งสุดท้ายฝันว่าพ่อเพิ่นเพิ่นเสียอายุจักปีแล้วพ่อพ่อพ่อนะ จำได้บ่
เจ็ดเจ็ดสิบหก
นะอายุอายุพ่อพ่อคือเจ็ดสิบหกได้อพี่น้องเด้อแต่ว่าพ่อเพิ่นมาคือเก้าศูนย์อายุพ่อหกเก้า เอาลงให้ เอฟ ซี หกเก้าศูนย์นี่แหละ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์นี่แหละนะพ่อเนาะ
แม่น
เออแค่นี้แหละพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เดี๋ยวจังมาฟังเดี๋ยวจังมาหาพ่อเพิ่นอีกมื้อนี้บ่าวเฒ่าไม่ไม่เยี่ยมพ่อเพิ่นพี่น้องนะพ่อเพิ่นเพิ่งมาจากโรงพยาบาลแต่มื้อนี้เขาไปตรวจเขาอุโมงค์ตรวจ
แม่น
เออ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมนะผมพ่อเมืองลาวหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะมามื้อนี้นะพ่อเพิ่นว่ายังท่านได้ฝันต่องวดดอกแต่ว่าพ่อเพิ่นว่าถามักเด้อพี่น้องเด้อพ่อเพิ่นมักฝันที่ว่าย่ำโค้งสุดท้าย ที่ว่าพ่อมาหา นะครับพ่อพ่อของพ่อนี่แหละนะครับ เอ่อเพิ่นเสียชีวิตอายุเพิ่นเจ็ดสิบหกหรือหกสิบเจ็ดก็พอเจ็ดสิบหกบ่
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกเพิ่นเอากบมาให้ใส่ถังพี่น้อง นะครับอายุพ่อคือหกสิบเก้า
ก็เครื่องถังแล้ว
เออพ่อมักเก้าศูนย์พ่อเลยว่าเอานี่ละหกเก้าศูนย์ อันนี้หกห้าแปดหกนี่เป็นทะเบียนรถพ่อได้อพี่น้องเด้อแม่เพิ่นฝันว่านี่ มาฝันว่าพ่อเมืองลาวนี่เอา ขับรถอยู่นี่บ่แม่
แม่นครับไปให้ทางแยกน่ะนะมองออกจากวัด
อ่า อ่า
แยกขึ้นมาน่ะให้พ่ออยู่ตัวนี้
เออ
ว่าขับไปกลับไปกลับมาว่าซั่นเด้
เอา หาอยู่ในนี่อีกได้อพี่น้องหาออกในนี่อีก ลงไหน้ำเพราะว่านี่บ่าวเฒ่าก็ลงไหน้ำงวดที่แล้วนี่ก็มาอีหลีเห็นบ่ครับตรงกันห้าแปดแปดห้านี่ นะครับตรงกันห้าแปดแปดห้านี่ตัวที่พอให้ตองงวดเลย นะครับเขากลับมาเขาแล้วนะครับกลับมาเข้าแล้ว อ่าจะซวงจะเศร้าละเอา
ช่วงนี้เศร้าแล้ว
พอคนแล้วว่าถามมักก็คือเก้าศูนย์ นะครับอายุพอหกเก้าพอได้ว่าเอาหกเก้าศูนย์ใส่ อ่าเดี๋ยวรอบพ่อฝันคักๆก็เนาะพ่อเนาะ
แม่น
<laughs> พ่อว่ารับดีว่าสันมือขึ้นนี่อ่านะครับท่านผู้ชมนะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณพ่อ เมืองลาวนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้อง
พ่อ
ค่ะพ่อ
เด้อ
แม่หมู
ค่ะ
ขอบคุณแม่ครับผมพอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ